โอ้น่ะ ตกเนาะ งดเงียดงดเงียดงดเงียดฝนก็บ่ตก <coughs> นี่ครับพอพอมาเล่นพอมันไป ไป ไป กระดึกกระดึก กระดึกกระดึกบุละ มันจะไปไหนมานี่มานี่ อืมโอ้ตัวแม่ดูตัวเมียตัวแม่ไข่ดู ไข่เต็มท้อง แล้วหัว เตอ ฮะฮะ เตอ บริหักแข่งมึงนะ ถ้าหักแข่งมึงก็เลย เดี๋ยวบ่ได้อะ แข่งปุ๊ดกกใส่กกเขี้ยว โดนครบกำเลยเข้าจีนบุเนาะ